เหล่ากาชาดจังหวัดพังงาพร้อมด้วยสาธารณสุขจังหวัดพังงามอบของขวัญและให้กำลังใจแม่คลอดลูกแฝดหญิงสามในตำบลกะไหลเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางทัศนาเทพี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนายสินชัย รามณีนายอำเภอตะกั่วทุ่ง นางรุ่งทิวาสุทธิศักดิ์ รักษาการหัวหน้างานส่งเสริมสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา คณะเหล่ากาชาด และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดพังงาร่วมกันมอบของขวัญให้แก่คุณแม่ลูกแฝดสาม คือนางหทัยรัตน์ชลเขต อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับแปด บ้านสามช่องเหนือ หมู่ที่ เก้า ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา หลังจากนำลูกสาวทั้งสามคนออกจากโรงพยาบาลพังงาโดยพบว่าคุณแม่แฝดสามรายนี้เป็นรายที่สามของจังหวัดพังงาที่มีลูกแฝดถึงสามคน ซึ่งมีชื่อว่าน้องเพชร เด็กหญิงกัญญาชิตา น้องพลอย เด็กหญิงกัญญาวิดา และน้องมุก เด็กหญิงกัญญานิสาและพบว่าเด็กทั้งสามคนมีน้ำหนักน้อยโดยมีน้ำหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กรัม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม และ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ กรัมตามลำดับ ทำให้ทางแม่และญาติๆต้องดูแลอย่างใกล้ชิด และเอาใจใส่เพิ่มมากกว่าเด็กปกติ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องให้ความรู้และแนะนำให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ โดยจะทำให้เด็กๆแข็งแรงขึ้น นอกจากนี้ทางคณะที่ไปเยี่ยมได้มอบเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัว เนื่องจากครอบครัวของนางหทัยรัตน์คุณแม่ลูกแฝดสามมีฐานะยากจน อีกทั้งก่อนหน้านี้มีลูกชายวัยสามขวบ อย่างไรก็ตามคุณแม่แฝดสามได้เผยความรู้สึกดีใจและตื้นตันใจที่ตนเองสามารถรอดปลอดภัยมาดูหน้าลูกๆได้ เนื่องจากหลังจากคลอดนางหทัยรัตน์มีอาการเลือดจาง เกล็ดเลือดต่ำ จนต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต จนแพทย์ทำการรักษาและให้กลับบ้านได้ โดยนางหทัยรัตน์ชลเขต คุณแม่แฝดสามกล่าวว่าขณะท้องได้สองเดือนตนเองได้ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลสตกะไหลพบว่าท้องต่อมาอายุครรภ์ได้สี่เดือนเศษพบว่าท้องโตผิดปกติจึงได้ไปคลินิกในตัวจังหวัด ซึ่งทางแพทย์บอกว่าตนเองท้องแฝดสามขณะนั้นรู้สึกดีใจมากจึงได้ดูแลสุขภาพทั้งตนเองและลูกๆในท้อง เนื่องจากกลัวว่าลูกๆจะผิดปกติจนกระทั่งคลอดที่โรงพยาบาลพังงาซึ่งทราบว่าลูกๆปลอดภัยทุกคน โดยหลังคลอดตนเองถูกนำส่งโรงพยาบาลวชิระขณะนั้นตนเองคิดว่าไม่ได้อยู่ดูหน้าลูกๆแล้ว เนื่องจากทางแพทย์บอกว่าเลือดจางและเกล็ดเลือดต่ำ จนกระทั่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตจำนวนกว่า สิบ วัน และกลับบ้านพบว่าลูกๆทั้งสามคน ออกจากตู้อบที่โรงพยาบาลพังงาแล้ว และรู้สึกประทับใจและภูมิใจที่รอดชีวิตมาดูลูกๆได้ ซึ่งตนเองรับปากว่าจะเลี้ยงดูลูกๆให้ดีที่สุดไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร